Pónselo en la cara, guay.
เอาละขอสวัสดีนะครับท่านพ่อแม่นะทุกคนนะครับผมวันนี้กลับพบกันในช่อง Bas Channel B เหมือนเดิมนะฮะซึ่งวันนี้ก็อยู่กันในเกม Slope นี่เองนะครับผมซึ่งจะเป็นเกมที่ผมเอามาจาก Y8 จะเป็นไงก็ไปดูกันเลยนะครับผมเกมมาผมก็อยู่บนสีเขียวต่อหน้าผมกับพื้นสีแดงหรือเปล่าผมตาบอดสีไปเนี่ย
No.
หรือเปล่าไม่รู้นะฮะท่านผู้ชม จึ๊บ ตึ๊บสุดยอดนะท่านผู้ชมจึ๊บ หลบได้หลบซ้ายไปทางนี้ เกือบตาย จึ๊บ อืด โอ้โหไอ สตาร์หน่อยละกันมาเซ มาเด แหมเจบัตทะลุก็ไม่เกรงครับไม่กลัวครับบัตทะลุก็มาแน่จริงก็มาดิแหมกระเด้งอย่างเดียวนะประเด็นเนี่ยเอ้ย เดี๋ยวจะตายตรงนี้แหมปื้อครับพุ่งครับผมไม่ทะลุแล้วไม่ทะลุแล้วแต่อุปสรรคมาแล้วอุปสรรคมาอาจอบ อาจับอาจับ จับปะล่ะจับปะล่ะพุ่งได้ครับพึบฮึบจืบพุ่งครับโอ้ยเอ้ยบัก ทะลุ วัตเตอร์บักทะลุก็โผล่มาว่ะโอ้ยเนาะ ไม่ เกมนี้มันเป็นจังซี่เด้มันเป็นจังซี่เด้ ไว้เนาะ อึบครับ พุ่งเข้าไปครับพุ่งครับผมพุ่งไปต่อหน้านะครับไปแล้วครับตอนนี้ดูครับซ้ายขวาซ้ายซ้ายขวาซ้ายโอ้ยหลบไม่ทัน หลบไม่ทันดิโอ้โห เอ้ยเดี๋ยวโอ้ยเกือบตาย เกมนี้เป็นเกมที่ผมบอกแล้วมันจะลงอย่างนี้อีกแล้วเหรอเนี่ย คราวนี้กูไม่ปราณีใครอีกแล้วจืบ จืบยิ่งกับอาวีก็เกมนี้ละมั้ง ผมบอกแล้วท่านผู้ชมผมบอกแล้วว่าเกมนี้มันจะพาหัวร้อนได้ง่ายถ้าคนแบบเล่นแล้วรู้สึกว่ามันหัวร้อนจริงก็เกมนี้แหละท่านผู้ชม ผมบอกเลยว่าเกมนี้ถ้าเล่นนานๆเข้าจะเริ่มหัวร้อนเหมือน RV แล้วนะ เอาง่ายท่านผู้ชมปึ๊บปึ๊บมาดิมาดิแหมไม้ทันดิจึ๊บอึ๊บอึ๊บแหมทางนี้โคตรชอบเลยโคตรชอบเลยครับโคตรจ้าบปะล่ะท่านผู้ชมจึ๊บเมคอัพครับ มาดิ มาดิทางโค้งเข้ามาเอ้ยเดี๋ยว อันนี้พลาดของจริง นะครูบ้านะไม่เป็นไรพลาดไม่เป็นไรเดี๋ยวเราจะ ไต่ขึ้นไปนะฮะไต่ขึ้นไปแล้วก็หลบให้ได้หลบสีแดงให้ได้นะฮะท่านผู้ชมเกมนี้คือไปตามทางสีเขียวนะฮะทางสีเขียวจะรอดแต่ทางสีแดงคือจะตายนะฮะ ก็เหมือนที่ผมเคยโดนมาเขากันก่อน ทำไมผมรู้สึกว่าเกมนี้มันเริ่มแบบ โอ้โห ยังไงไม่รู้อ่ะ คือ ผมเริ่มชินกับมันแล้วอ่ะ ตั้งแต่ผมเล่นในคอมอ่ะ เอาง่ายๆท่านผู้ชมเกมนี้มันอยู่ในคอมนะ Y8 คือเกม Y8 น่ะส่วนมากจะมีแต่บั๊กนะใช่ไหมท่านผู้ชม และบั๊กส่วนมากนี่คือเป็นบั๊กที่บางตัวก็โชคดี บางตัวก็โชคร้ายนะท่านผู้ชม โชคร้ายอย่างอันเนี้ยผมโชคร้ายมาหลายรอบแล้ว ก็คือกรณีแรกก็คือตกเหว อย่างไม่รู้สาเหตุ คือเป็นบั๊กที่ผมบอกเลยว่าบั๊กวาร์ปนะฮะ วาร์ปไปไหนก็ได้ แต่ขอให้วาร์ปลงที่ที่กูต้องการทำไมใช่ไหมท่านผู้ชม ผมบอกเลยว่าตอนนี้ผมขึ้น 37 แล้ว อ้ายดีใจดีใจดีใจ เอาให้ถึง 40 เลยปีนี้ 40กูไม่ยอม จืบครับอืบอืบเด้งเหรอเด้งเหรอไม่สนครับกูเด้งได้ ผมอยากเห็นคนไทยบินได้จืบหอยอะเออ จืบอืบอืบครับครับจืบปรึบ ปิวครับผมไอ้หลบไม่ได้ กูจะตายอยู่แล้ว เอ้ยอ้าวโอ้ยชิบหายอ้าวอ้าวโอ้ยอะไรเนี่ย บอกเลยว่าเกมนี้คือบางคนหัวเราะบางคนก็จะฮานะเพราะว่าเกมนี้ก็คือบางที30แล้วเย่กูไม่เป็นไรกูไปต่อครับไม่รู้กูไม่ตายอ้าวไม่ตายโว้ยไม่ตายโว้ยอ้ายไม่ตายโว้ยกูยังไม่ตายกูไงกูต้องไล่50วันนี้อ้าอย่าตายปุ้งครับผมอ้าวอ้า วันนี้นะฮะก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วก็หมายเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีครับโอ้เย่ หัวเราะชิบหายเลยเกมนี้หัวดอ
Suck me in smoke, breathe me in and let me go. Filling the lungs inside you, and the blackened eyes make my way into.